การทำเกษตรอินทรีย์ต้องเริ่มที่ใจนะคะ แรกๆเลยเนี่ยเราจะคิดว่ามันยากเพราะว่าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการใช้เคมีมาเป็นอินทรีย์แต่พอเราได้ทำไประยะหนึ่ง มันจะรู้สึกว่ามันง่ายนะคะ ถ้าเราทำ แบบไม่ซีเรียสก็คือทำเพื่อแก้ปัญหา เรื่องสุขภาพเพื่อให้ได้บริโภคผักที่ปลอดภัย อันนี้เราก็จะไม่เครียดนะคะเราก็ จะทำไปเรื่อยๆหลังเราเริ่มต้นจาก การแก้ปัญหาสุขภาพ ต่อมาเราก็ สามารถที่จะพัฒนาขยายเป็นการผลิตผักอินทรีย์เพื่ออาชีพเพื่อสร้างรายได้นะคะ แล้วกระบวนการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะที่สำคัญก็คือเราต้องมีความรู้ มีความรู้ซึ่งจะนำไปสู่การผลิตผักให้ได้คุณภาพแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีในทุกครอบการผลิตซึ่งจะไม่ทำให้เรา ขาดทุนนะคะ เดิมทีเราทำที่นี่ที่สวนปันบุญเราก็มีปัญหาเยอะ มีปัญหาเรื่องโรคแมลงเรื่องดินเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็พัฒนามาได้ระยะหนึ่ง ทุกวันนี้ เราจะรู้ว่าองค์ประกอบสำคัญ ของการปลูกผักก็คือดินนะคะเรื่องของดินอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่เราต้อง อทำให้ได้ มาตรฐานทำให้ดีนะคะ นอกจากนั้นก็ยังจะมีเรื่องของปุ๋ยหมัก น้ำหมักนะคะ เรื่องของระบบน้ำ และสารชีวพันธุ์ซึ่งจำเป็นเพราะว่าระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ย เขาไม่ให้เราใช้สารเคมีใดๆนะคะเวลามีโรคแมลง เราก็ใช้สารชีวพันธุ์แทนนะคะอันนี้ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร ว่าให้เราใช้ สารชีวพันธุ์ในการกำจัดโรคแมลงได้นะคะ นอกจากนี้ก็ เรื่องของการใส่ใจนะคะอันนี้ก็ มีความสำคัญมากเหมือนกัน เกษตรอินทรีย์ต้องดูแลเป็นพิเศษ ต้องดูแลด้วยใจอย่างผักที่เราเห็นที่มีความสวยงามเนี่ยคือเราต้องใส่ใจคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งผลที่ได้ออกมาเนี่ยคุ้มค่านะคะคุ้มค่าเราสามารถที่จะ ขายผักได้ราคาสูงขึ้น แล้วก็ เรื่องของการเตรียมการผลิตการวางแผนการผลิตนี่ก็เป็นหัวใจเหมือนกันนะคะการวางแผนการผลิตเกษตรอินทรีย์ก็คือเราไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงได้ ในส่วนของการวางแผนการผลิตจึงมีความสำคัญว่า เราจะทำอย่างไร ที่จะปลูกผักแล้วไม่ให้เกิดโรคนะคะนั่นก็คือการป้องกันสำคัญที่สุดนะคะเราก็จะมีตารางการให้ปุ๋ยให้น้ำหมัก อย่างชัดเจนนะคะ ที่สำคัญคือเกษตรอินทรีย์เรา ทำน้อยได้มากนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้จาก พื้นที่ที่เรามีอยู่เพียงน้อยนิดสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวได้ค่ะ